วัดดงลึกเป็นวัดเก่าแกลงป่าพุทธะของหมู่บ้าน ชายแดนทางเหนือ สร้างมาตั้งแต่สมัย ต้นรัตนโกสินทร์ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครเป็นผู้ริเริ่มการสร้างวัดแห่งนี้ แต่ทุกคนต่างเคารพกลัว ด้วยเรื่องเล่าเกี่ยวกับสุสานหลังวัดที่ว่ากันว่า เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณหลายดวงที่ยังไม่ไปผุดไปเกิด สุสานนั้นตั้งอยู่ห่างจากตัวโบสถ์ราว100 เมตร รายล้อมด้วยต้นโพเก่าแก่ลำต้นใหญ่ เท่าคนโอบหลายคน กลางคืนไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไป แม้แต่สุนัขยังหอนเห่าใส่ความว่างเปล่าเวลาผ่านบริเวณนั้น ถ้าลูกวัดและเด็กวัดเองก็หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงด้วยความหวาดหวั่น พระชัยเป็นพระรูปเดียวในวัดที่ยังหนุ่ม อายุราว30ต้นๆรูปร่างสูงโปร่งผิวขาว หน้าตาสะอาดสะอ้านคำพูดนุ่มนวล ชาวบ้านให้ความนับถืออย่างมาก เพราะท่านมักเทศน์ให้ข้อคิดเตือนสติเรื่องศีลธรรม และยังช่วยเหลือญาติโยมเสมอ แต่ในยามค่ำคืน วัดดงลึกกลับเงียบสงัดเกินปกติ พระชัยมักไม่จำวัดในกุฏิแต่กลับเดินออกไปด้านหลังวัดในเวลาที่คนอื่นเข้านอนแล้ว มีเพียงเด็กวัดชื่อกล้า